นี่ครับบรรยากาศ ในสนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่ ใกล้จะเต็ม4แถวแล้วครับ1 2 3 4นี่ครับ มาดูบรรยากาศด้วยกัน แต่ว่ามากันตลอดครับไม่มีการหยุดพักเลยนะครับเนี่ยอยู่สนามบินก็เห็นเครื่องบินทั้งวันแล้วครับเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลง นี่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นั่นแหละครับยาวแล้ว นั่นแหละครับสุดถนนเลยครับ ยาวแล้วครับนนกำลังมาเรื่อยๆครับ FC ไม่มีใครหยุดแล้วครับเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ